สวัสดีครับ วันนี้น้องลอกคราบนะครับ เป็นครั้งที่ 3 นะครับที่น้องของเราลอกคราบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ อายุ 4 เดือนแล้วนะครับผม วันนี้ลอกคราบนะครับ ครั้งที่ 3 แล้วตั้งแต่มาอยู่บ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคาเมเลี่ยนเวลล์นะครับ เพศเมียนะครับ ลอกคราบวันนี้นะครับ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวน่าจะทยอยลอกลงทั้งตัวเนาะตอนนี้มันลอกแค่เฉพาะหัวก่อน หัวแล้วก็ขานะครับ นี่นะครับ ตัวเมีย ค่อนข้างเกรี้ยวกราดนิดนึงนะครับผม นะครับ ดูสีหน้าแววตานะครับ ตาครับ นะครับ น้องคาเมเลี่ยนเวลล์นะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้นะครับ ปล่อยปุ๊บปิ้งจุดเลยครับ ตัวเมียนะครับตัวนี้ มาดูตัวผู้บ้างเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้จะเด็กกว่าตัวเมียแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวหลังจากที่ตัวเมียเขาลอกคราบสัก 2-3 วันนะครับ ตัวผู้ก็จะลอกคราบตามนะครับผมเพราะว่าอายุเขาน้อยกว่ากันนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตัวผู้จะไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับ จับได้นะครับไม่ขู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ ไม่ค่อยดุครับตัวผู้แต่ตัวเมีย เอามือล้วงไปไม่ได้เลยครับเอามือล้วงไปปุ๊บ อ้าปากขู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวผู้นะครับ นะครับ อายุก็ไล่ๆกันนะครับ ประมาณ 4 เดือนนะครับผม ตัวผู้นะครับ โอเคครับ ไปนอนต่อได้ครับ โอเคครับ